สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้าง Open Chat นะคะทุกคนมาเลยค่ะไม่พูดมากทำ Open Chat ทำแบบนี้นะคะ เช่นโรงเรียนบอส สร้าง Open Chat ของตัวเองอะไรประมาณนี้ทำกันนะคะทุกคนหนึ่งเข้ามาใน ไลน์ แอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วก็กดไปตรงนี้นะคะ ข้างบนที่มันเป็นแบบรูปแบบ เออแล้วก็จะเขียนคำว่าสร้างแชทแชทกลุ่มก็ Open Chat ทุกคนกดคำว่า Open Chat ค่ะโอ้ทุกคนก็รอนะคะ บางคนต้องรอนาน บางคนก็แป๊บเดียว เดี๋ยวรอ ทุกคนเดี๋ยวเรากดใหม่เพราะว่าเมื่อกี้มันเรากดไม่ได้นะคะ ทุกคน คือเมื่อกี้เน็ตมันไม่ดี เออไม่มีสัญญาณค่ะ กดคำว่า Open Chat อ๋อทุกคนมันต้องรอนะคะ ของคนอื่นจะไม่ต้องรอ อ่ะทุกคนมันก็จะขึ้นหน้านี้ ทุกคนสามารถค้นหา Open Chat ที่ทุกคนจะเข้าเลย เช่น Blackpink Jisoo เอฟ ซี ภาษาเกาหลี ศิลปินเกาหลี โรงเรียนเค้กนุ่ม โรงเรียนบอส บอสยิมเมดครอบครัวหมีน้อย เออ อะไรก็ประมาณนี้ ทุกคนจากนั้นก็มันจะขึ้นมาแบบนี้ มันจะมีคำว่าสร้าง Open Chat ทุกคนกดคำว่าสร้าง Open Chat ค่ะ อ่ะ หลังจากที่ทุกคนกดคำว่าสร้าง Open Chat เขาก็จะมี ทุกคนก็สามารถเลือกรูปได้เลยค่ะทุกคนเออ ทุกคนเลือกรูปได้เลยนะคะ เออ ทุกคนมันขึ้นไม่ได้แล้ว เออ เอาแค่นี้ แล้ว Open Chat แล้วก็ใส่ชื่อ Open Chat แล้วเขียนว่าสอนวาดรูปนะคะ กดต่อไปทุกคนใส่ชื่อเล่นของตัวเองเลือกรูปได้เลย เลือกเป็นรูปนี้นะคะ เราก็จะตั้งชื่อเป็นชื่อช่อง YouTube ของเรานั่นเองค่ะ ทุกคนจะตั้งเป็นอ่าอะไรก็ได้ เขียนถูกไหมเนี่ย ถูกนะ โอเคทุกคน คนจะเขียนเป็นอะไรก็ได้นะคะ อีโมจิพวกนี้ด้วย โอเคทุกคนก็เขียนชื่อ YouTube ของเราเสร็จก็รอนะคะทุกคน ทุกคนสามารถเลือกรูปโปรไฟล์ของตัวเองได้เลยนะ ได้แล้วนะคะทุกคนนี่ก็จะได้แล้วนะคะ เป็น Open Chat สอนวาดรูป ทุกคนก็จะพิมพ์เลยค่ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ Open Chat รู ขั้น ขั้นพื้นฐาน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Open Chat สอนขั้นพื้นฐาน แล้วทุกคนก็กดสามขีดแล้วก็สามารถเชิญคนมาด้วยนะคะ กดเชิญนะคะ เชิญเพื่อนนะคะ ชวนใครก็ คลิกลงไปเลยนะคะ มันเราจะชวน ชวนน้าเรานะคะ ก็ชวนโยเกิร์ตนะคะ ทุกคนกดคำว่าเชิญ อ้าว แล้วทุกคนก็ไปดูคนที่เชิญแล้วเชิญโยเกิร์ตใช่ไหมนี่นะคะ ทุกคนก็จะขึ้น พอโยเกิร์ต พอมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมทุกคนก็สามารถแบบชวนเพื่อนเออ แล้วเพื่อนก็เข้ามา แล้วเพื่อนก็แค่กดคำว่าเข้าร่วม Open Chat แค่นี้นะทุกคนแล้วก็เข้ามาเลยแค่นี้ก็สามารถแชทแบบ Open Chat ได้แล้ว บ๊ายบาย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพราะคลิปนี้จะไม่ตัดต่อ บ๊ายบาย